สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่งานどんど焼きนะคะ เป็นเทศกาลไฟค่ะ เพื่อส่งเทพเจ้านะคะ และอีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือการกำจัดเครื่องรางนะคะ ที่ประดับตกแต่งวันปีใหม่ค่ะ และนี่ก็เป็นเครื่องรางเก่าที่เราจะนำมากำจัดทิ้งนะคะ
มัน 黒いだね。
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็จะมีการตำโมจิด้วยนะคะ โมจิก็จะเป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่น หุงเสร็จใหม่ๆนะคะ นำมาตำให้ละเอียดค่ะ ก็จะมีความเหนียวหนืดนะคะ วันปีใหม่คนญี่ปุ่นจะนิยมทานโอโมจิกันค่ะ โอโมจิจะทานกับถั่วลิสงบด หรือว่าจะทานกับถั่วแดงหวานก็อร่อยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเคนจิรุให้สดร้อนๆด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะเป็นพิธีเปิดค่ะ ก็จะมีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านค่ะ แล้วก็หัวหน้าดับเพลิงนะคะ มาแนะนำตัวค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็จะทำพิธีเปิดด้วยการเทเหล้าไปรอบๆนะคะ จากนั้นก็จะไปจุดไฟค่ะ ที่เห็นเหมือนภูเขาเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ข้างในนะคะ จะใช้ไม้ไผ่เป็นโครงสร้างค่ะ แล้วก็โดยรอบก็จะใช้ฟางค่ะ มัดรวมๆกันนะคะ แล้วก็ต่อเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ และที่เห็นอยู่รอบๆนะคะ ก็จะเป็นเครื่องประดับตกแต่งวันปีใหม่ค่ะ ที่จะนำมาทำลายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีเครื่องรางของเก่าที่ไม่ใช้แล้ว ก็นำมาทำลายวันนี้เหมือนกันค่ะ ไฟก็ไหม้ไปเร็วพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าโดยรอบก็เป็นฟางนะคะ เพลิงของไฟลดลงแล้ว นักดับเพลิงกับอาสาสมัครก็ช่วยกันเคลียร์พื้นที่นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำโมจิมาย่างค่ะ นี่ก็จะเป็นโมจินะคะ จะใช้ไม้ไผ่ยาวมากเลยค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เราเข้าไปใกล้ไฟค่ะ ย่างโมจิเสร็จแล้วเราก็มาย่างมันเทศกันต่อเลยค่ะ นี่ก็เป็นของฝากกลับบ้านนะคะ ดงดงยากิ การปฏิบัติอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ตามภูมิภาคหรือว่าจังหวัดค่ะ ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็เป็นมันเทศนะคะ ที่เราเพิ่งเผาเสร็จใหม่ๆเมื่อกี้เลยค่ะ